We owe you one.
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับรายการ เอ ที จี หรือ Anime Team Gamer นั่นเองนะครับ เฮ้ย รอด้วย เชื่อว่าเฮ้อไปไม่รอเลยอ่ะ
Roger that.
เฮ้อนะฮะ เราได้เปลี่ยนชื่อรายการแล้วนะครับ จาก เอ ที ซี นะ Anime Team Channel เป็นใหม่เป็น เอ ที จี นะครับ เอ ที จี Anime Team Gamer นั่นเองนะ โอเค เป็นชื่อที่ค่อนข้างขลังเลยทีเดียวนะครับ เห็นมันเท่ดีนะ โอ้โหหยุดเดินได้สักที สัตว์แม่งวิ่งตามเหนื่อยเนี่ยนะฮะ หลังจากที่เราได้ถูกชาวบ้านลุมสกรรมกันนะ เคิร์ดก็ได้ขับเฮลิคอปเตอร์นะมาช่วยเราไว้นะ ยังไปได้สวยนะโดยเอา rocket launcher ยิงเรามา ไม่ได้ยิงเราเลยต้องบอกยิงใส่ผีนะ เฮ้ยไอ้เชี่ยสัตว์ไอ้เชี่ยตอนแรกมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เฮ้ยหลอนนะ ผมกะว่าจะเล่นให้จบไปเลยนะครับ จบ chapter นี้ไปเลยนะ part เดียวไปเลย เพราะว่าหลายๆ part มันลำบากนะขี้เกียจอัพ โอเค ตอนในขณะที่เรานะครับ เปิดประตูเข้าไป
Okay.
หลังจากที่เราได้รายงานผลนะ ไปให้หน่วย Alpha Team บอกว่าเราเจอสิ่งแปลกปลอม หรือพวกติดเชื้อนั่นเองนะครับ แต่ว่าหน่วย Alpha Team นั้น สัญญาณไม่ค่อยดีครับ เหมือนกับการติดต่อขาดหายไปนะ เคิร์ดก็เลยสั่งให้เรามุ่งหน้าไปยังหน่วย Alpha Team อีกที่หนึ่งที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค ไปกันเลย พร้อมไหมเชื่อว่า หากมีเวทมนต์จะเสก เออเสกกระสุนสิหนู
You grab it.
เก็บไปสัตว์กูเก็บเอง โอ้เชื่อว่าแม่งแม็กมากกูเฮ้อไปกันเลยอ่ะ เราต้องมุ่งหน้าไปยัง Alpha Team อีกที่หนึ่งนะ โอเค บันไดหัก ไอ้สัตว์นะ
Come on!
เฮ้อเอาเลยเชื่อว่าเหยียบมือกูขึ้นไปอ่ะเฮ้อเห็นอะไรไหมอ่าฉันเห็นคิปโปไม่ใช่นะ
We can't get in from here.
ขี้ขี้คีนะไม่ใช่ขี้กุญแจกุญแจ เจอกุญแจนะ ไปไงต่อเนี่ย อือหือ เฮ้ย ป้า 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 ป้าอุ้ยสัตว์มึงอย่างนั้นกูก็รู้แล้ว เออโอ้โหไอสัตว์ นี่กูยิงพลาดไปได้ไงเนี่ย โห ดูมันแดกศพ แม่งไม่เหลือเข้าโครงเลย เฮ้ย เอื้อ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 ไม่ถึงไอ้สัตว์เอื้อติดอะติดไม้อะโดดขึ้นมา โอ้โหไอ้สัตว์เอื้อเอื้อเอาศอกไปแดกอะโดดขึ้นมาหาเตียงมึงเหรอ
Chant! Do you copy? The chant! Come on!
เอื้อ
Okay.
ถังถังถังไว้ไหนอะโดนเก็บไปแล้ว เอาเอาไอ้สัตว์ ทำไมเหลือตัวหนึ่งกูไม่เห็นเนี่ยผิวมึงดำมากเลยไอ้สัตว์มึงกลมกลืนเหรอ มึงกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมอ่ะไอ้สัตว์ เอา มึงไม่ต้องโดดหรอกนะไม่มีโอกาส มุ่งหน้าไปยังอัลฟาทีมกันนะ ก็เลยเราต้องมีสิ่งของที่พร้อมนะ แต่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  โอ้ยสัตว์ โอ้โห สัตว์ต่อยไม่ทันฮุกไม่ทัน เฮ้อ เปิดกระสุนโดยแท้เหรอ ไปเลยมันคงไม่เก็บละเราจะมุ่งหน้าไปยังอุ้ยครับโอ้โหยิงหัวพอดีเลยยิงหัวพอดีเลย เฮ้ยเอื้อเอื้อ เป็นไงบ้าง เอ้ยต้องกระทืบซ้ำโอ้โห ไงเราสัตว์ ไงต่อเนี่ย อ้าวขึ้นไป
Sheva!
จัดให้กูหน่อยเชฟว่าขึ้นแบบกุญแจนะเพื่อปลดล็อกปืนนะครับที่จริงไม่ต้องเก็บก็ได้นะแต่ไปปลดล็อกปืนเอา ระวังนี้ก็ระวังข้างล่างไว้นะ อ่าได้กุญแจละ ปลดล็อก shotgun นั่นเองนะครับ โอ้โหมาเลยสัตว์ ลงมาทำไมลงมาทำไม นะไม่ต้องลงมาหรอก หัวแตก เฮ้ยโห เล่นลืมดูกระสุนแล้ว หมดหมดหมด เดี๋ยวหาเก็บกระสุนก่อน มีไหมเนี่ย เยี่ยม กูขอเถอะ ห้าแม็กพอดีมอจับ ไม่เป็นไรกูมียูซี่นะ เพื่อแล้วก็เก็บกระสุน เฮ้ยเจอเงินอีกแล้วจะเอากระสุนน่ะ สัตว์ไม่มีกระสุนให้กู โอ้ฟิงมาหาเตียงเลยครับ อุ้ย อุ้ย เชื่อว่าไม่ยิงเลยปล่อยกูยิงคนเดียวเอง ไส้แตกไปมึง ยังว่าปืนกลค่อนข้างเบานะพลังทำลายยังไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ โอ้โหโอ้โห แม่ง อีคือซ้ำสิก็คือซ้ำดิสัตว์ เออเราดูซูบูดู กองกองมีไหม Yeah เฮ้ย
Use this!
โอ้ พวกนี้นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำการปลดล็อกช็อตกันกันนะ เออ กระสุน มองข้างวังเวงมืด มืดตื้อๆเลยอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เออ ถังไม้ โอ้ เต็มเต็มเต็ม เดี๋ยวนี่ไงเชฟว่าแล้วกัน นะ
Take it.
Okay. I owe you one.
แล้วแกก็เอากระสุนมาให้ฉัน
I need ammo.
Use this!
เยี่ยม ไปไหนต่อวะเนี่ย อ่า เอื้อล็อก เออไอสัตว์ โหโห พี่หลบดิใช่ปะเอื้อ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  โอ้โห ตายยากจริงอะ โหอะไรเนี่ย เก็บเองเลย จัมดาว ไปไหนต่อไว้สัตว์ ลืมเปิดแผนที่ อ่า โอเค แล้วก็มายังเป้าหมาย
Sheva!
Roger.
เร็วๆเชฟว่า และก็เห็นเองนะ ผู้หญิงคนนี้ เหมือนกับผัวเขาจะฉุดกระชากไปทำสักอย่างหนึ่งในห้องนะ โอเค เราเป็นผู้สอดรู้สอดเห็น เราต้องวิ่งเข้าไปดูนะ เฮ้ย ทำอะไรกันอะอยากดูอะเฮ้ย ดูด้วย เดี๋ยว หาทางเข้าก่อน ว้า กระสุนดิ ย่ำ ไว้ที่หลังนะจ๊ะเชฟว่า ฉันขอกระสุนก่อน ขึ้นไปเลยนะ โอเค จะมาดูคนถ่ายคลิปกันนะโจ้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ขาอ่อนมาเลยนะ
What's wrong? Be careful. They may still be here.
ขาอ่อนแบบนี้ไหวไหมจ๊ะน้อง ต่อไหวไหมอ่ะ เออ พี่คริส เออ
Okay.
เฮ้ย ไอ้ซ่าโอ้โห มันจะจูบเหลือไอ้เหี้ยโอ้ย นะไอตัวนี้อย่างว่าครับไม่ควรยิงหัวเป็นดีที่สุดนะ ไม่ต้องถามนะว่าทำไมโอ้โหไอสัตว์ ต่อยมากสักทีไอสัตว์ อืออือเฮ้ยเชื่อว่าไอ้หวัง เออเออมันยิงตรงไหนของมึงอ่ะเออ เออยิงตรงไหนอ่ะ เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้หัวแตกแล้วไอสัตว์หนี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  เฮ้ย นะ หนี เออโอ้กูวิ่งไปให้มึงจับทำไมวะเนี่ย มึงไม่ต้องมาจูบกูหรอกไอ้สัตว์ โอ้โหนะ ไปเลยใช่ว่าเราไม่ได้หนีนะ แต่อยู่ไปก็คงไม่ดีนะ มันจะเปลืองกระสุนหรือเปล่าพูดจริงไง คือออกไปอ่ะออกออกไป ไปดีกว่า ไปยังเป้าหมายในด่านต่อไป นะโดยที่หลีกเลี่ยงการปะทะ จะจบ chapter ไหมเนี่ย โหดูผมอะเล่นจนกระสุนหมดอะ จะอะไรไปสู้กับ พวกนี้เนี่ยไอสัตว์ร้อน โอ้ไม่น่าเล่นจนกระสุนหมดเลยอะแดงเลยอะ อะไรอยู่เนี่ย ก็คือเอาไปทางไหนอะอ๋อ มีกระสุนให้กูเก็บไหมอะ ไม่น่ามีนะ จากสถานภาพรูปการแล้วเฮ้ย ช่างแม่ง เอาวิ่งวนมาที่เดิมไอ้สัตว์ โอ้โหมืดว่ะมองไม่ค่อยเห็นเลย ผมว่าผมเปลี่ยนอาวุธก่อนดีกว่าเผื่อไว้นะ เฮ้ยสัตว์ เอ้า เฮีย อะไรวะเนี่ย อ๋อสัตว์อยู่หน่วยอัลฟาทีม โอ้เกิดเกิดเรื่องอะไรขึ้น อ่ะ
He's dressed like a one-man army. His wounds weren't made by bullets.
อ่ะเก็บกระสุนก่อนเป็นดี กูขอก่อนละกันนะเชฟว่ากระสุนนะ ความปลอดภัย เย้กระสุนกระสุน ฮะ เพื่อยังไงเราก็ต้องได้ก่อนนะเชฟว่าที่หลัง แมกกาซีนนี่ก็หมดเลยอ่ะ เอื้อทีทีพีเข้าไปอ่ะ และสิ่งที่เราได้พบนะครับคือ
What the hell happened in here?
โอ้ สุดยอดเลยนี่มันนรกชัดๆ หน่วยอัลฟาทีมตายหมดเลยนะ ที่ขาดการติดต่อกับเรานะครับ แต่ว่า พอ เฮ้ย น้อย
Hey,
เป็นไงบ้าง
who did this?
โห โดนอัดตูดมาเยอะสิเนี่ย
Attacked us.
ฉันไม่ไหวแล้ว มันแรงมากเลยล่ะ เออร์วิน
He got away.
ใคร เออร์วินมันทำไม
Was a setup. A setup?
ติดตั้ง ติดตั้งอะไรหรือ คือเอาคลิปฝากคลิปกูด้วย
What is this?
อยากดังอ่ะ
It's data regarding the deal. I downloaded it from
นะฮะ ที่จริงไปแล้วมันเป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
You gotta get it.
เราต้องเอาไปให้หน่วยที่ฐาน เอช คิว นั่นเองนะ อือ
Hey. Hey, hang in there.
อืม นะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะน่าเศร้านะครับ สำหรับหน่วยอัลฟาทีมที่ค่อยๆล้มหายตายจาก ไปทีละคนนะ
I saw someone, but they ran away.
แต่ยังไม่รู้นะครับว่าอะไรตัวอะไรที่เป็นคนฆ่าพวกเขานะครับ
Kirk, do you copy?
โอเค เคิ ร์ฟ
We got the data, but Alpha Team is down.
ไงบ้าง ตอนนี้หน่วยอัลฟา ทีม
Irving got away.
อะไรเนี่ย เออร์วิน นะ ตามจับ ตามจับชายที่ชื่อเออร์วินนะฮะ เอวินสายชิปมังจอมซน <laughs> เสร็จไม่ใช่ละ อืม ค่อนข้างทำใจลำบากนะครับ ไป ไปกันเลย
I don't like the looks of this, but we have to keep moving.
เดี๋ยว กูขอเก็บของก่อน สัตว์ เออ เอา กระสุนก็ไม่มีกูเก็บ มึงจะเอาไงกูวะเนี่ย อืม